คือทำบัญชีปริมาณงานแล้วก็เนี้ยบกับมันเคร่งครัดกับมันให้ถูกต้องให้ถูกต้องนะครับ อันที่สองก็คือดูค่าใช้จ่ายหน่วยงาน ตามหัวข้อ checklist และไม่หลงลืม ค่าใช้จ่ายหน่วยงานเดี๋ยวนี้ค่อนข้างสูงมากอของบริษัทผมเฉลี่ยเดือนละล้านกว่าต่อ job พูดจริงนะครับ รวมหมดทุกอย่างก็คือค่าใช้จ่ายที่ก้าวออกไปจาก Head Office ไปอยู่ที่หน่วยงานทั้งหมด เฉลี่ยเป็นละล้านกว่าต่อ job ถ้าเป็นที่ระยองปัจจุบันงานโตๆอยู่ที่ล้านห้าแสนบาทต่อหนึ่ง job นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เผลอๆรวมไปแค่สิบเดือนก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ อาจจะใหญ่เป็นก้อนที่ใหญ่มากครับเชิญ ตัวนี้น่าจะเป็นแม่ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะฮะ ทุกคนได้ยินมารับทราบมาก็เยอะแล้ว งานที่ราคางานสมบูรณ์ที่สุดก็จะประกอบด้วยสาม สามส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่ง direct cost ที่มันโตหน่อย ก็คือบัญชีปริมาณงานหลัก พวกนี้ก็คือคอนกรีตเหล็กไม้แบบ finishing ทั้งหลายงานระบบทุกทุกตัว แต่ข้อที่สองเริ่มจะมีความสำคัญมากขึ้น ในต่างประเทศนะครับ บัญชีปริมาณงานแทบจะตรงกันเป๊ะเลยนะฮะ เพราะว่าซัพพลายเออร์ก็ได้มาจากรายเดียวกัน วิธีก่อสร้างรายเดียวกัน ในเมืองนอกที่ผมไปอยู่ยุโรปมา บริษัทชนะการประมูลกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นคือแค่คิดความต้องการกำไรตัวเอง หรือแค่คิดค่าใช้จ่ายที่อยู่ไซต์งาน แตกต่างกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอยู่ที่เมืองนอกเขาจะคิดความเสี่ยงหรือคิด prelim ที่เป็น expense หน้างานนะครับ ค่อนข้างชัดเจน ส่วนข้อที่สามเป็นคลาสสิกที่สุด ถามว่าอัตราส่วนเมื่ออัตราส่วนของกำไรและ overhead ใน head office เมื่อกี้มีคนถามผมนะครับว่าจะมี ratio หรืออะไรไหมครับที่บอกว่า ควรจะต้องหยุดหรือควรจะต้องทำอะไรใช่ไหมครับคำตอบก็คือมี เช่นบริษัทคุณตอนนี้มี overhead ขึ้นมาถึงระดับหนึ่ง คุณว่าทำไมบริษัทต้องตะเกียกตะกายหางานให้มันโตขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะลักษณะของบริษัททั่วไปในการก่อสร้าง พอมี overhead มีบุคลากรมากขึ้น ค่าใช้จ่ายตัวนี้เป็นตัวคงที่ วิธีที่จะทำให้มันลดลงได้อย่างเดียว คือหารายได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น ratio ที่บอกเราว่า ถ้าเรามี overhead เช่นเรามีตอนนี้ overhead บริษัทสักมีสักสามสิบล้าน ถูกไหมครับ ต่อปี เดือนละสองสามล้านไม่เยอะนะ มีสักสามสิบล้านต่อปี เรามีงานประมาณห้าร้อยล้าน มันเพียงพอกันไหมมันเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด overhead เรามากขึ้นปีหน้าเป็นสี่สิบล้าน เราก็ต้องหางานขึ้นไปเป็นตามอัตราส่วนตัวนั้น เพราะตัวนี้จะเป็นตัว ratio เท่านั้น ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่ผมจะพูดต่อ เชิญครับ ย้อนกลับมาจากกราฟเมื่อกี้นะครับผมจะยกตัวเลขให้ดูแค่นั้นเอง ว่างานทั่วไปปกติตอนนี้หัวข้อมักจะเป็นหัวตัวเลขประมาณนี้ทุกคนจะเห็นว่าค่างานหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือของจริง ในงานประมูลงานราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนหลังนี่นะครับประมูลงานถนนหรือ infrastructure ทั้งหมดทุกท่านจะไม่เคยเห็นค่าใช้จ่ายสนามที่ breakdown ออกมาเลยใช่ไหมครับ ก็คือมันจะมีค่า K มาให้ชัดเจน ตรงนั้นเป็นการรวบยอดของ overhead profit ทั้ง site และ office และกำไรทั้งหมดแต่ที่ผมกำลังจะเน้นวันนี้ก็คือว่าถ้าจะทำงานขนาดใหญ่ ให้ประสบความสำเร็จ พวกเราทุกคนควรจะต้องมาเน้นหนักที่เรื่องค่าใช้จ่ายสนาม ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายตอนนี้ที่มีความสำคัญมากขึ้น และก็มีปริมาณเยอะ ครับผมเชิญครับ เมื่อกี้เราพูดแล้วนะครับว่า ในหมวดของงานหลักเรามีอยู่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถามอีกทีว่า ในหมวดของงานหลักเนี่ยมันมีค่าของเท่าไหร่ในนั้นค่าแรงเท่าไหร่ในนั้นทุกคนทราบไหมครับว่าค่าแรงไม่ว่าคุณคิดยังไงไม่ว่าคุณจะคิดยังไงลองกลับมาวิเคราะห์ดูผมพบว่าค่าแรงงานมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงานหลักทั้งหมด นั่นคือกำลังจะบอกว่ายังไงครับ คือกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นผมทำบัญชีปริมาณงานทำการประมูลสักครั้งหนึ่ง ผมจะไม่ให้ความสำคัญเน้นนะครับผมจะไม่เสียเวลามาดูเรื่อง มาดูเรื่องค่าแรงงานให้มากเกินเหตุ ควรจะต้องทำฉาบปูนตารางเมตรละแปดสิบถ้าผมพลั้งมือเขียนไปสักร้อยผมก็ว่าไม่เดือดร้อน เพราะฉะนั้นทำการประมูลงานขนาดใหญ่ให้ทุกท่านจำไว้เลยนะครับ เพ่งความสำคัญให้ความสำคัญแค่งานวัสดุเท่านั้น งานวัสดุมีความแตกต่างกันได้ถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ค่าแรงงานคุณใส่ไปเท่าไหร่ผมรับประกันว่าบวกลบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเคยเจอมาแล้วนะฮะนอกจากเป็นงาน infrastructure ทำถนนอะไรคนละแบบไม่เหมือนกัน ถูกต้องไหมครับ ครับเตรียมคำถามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถึงแล้วขออีกอันเดียว